นี่เรื่องข่าวของเด็กที่ว่าอายุสิบเจ็ดนะ เนี่ยถ้าเป็นลูกสาวผมหรือว่าเป็นญาติผมนะ เออผมอยากจะถามเลยอะผมจะถามว่า ตอนไหนเนี่ยที่บอกว่าจะไปสอบอ่ะ อ่า ว่าจะไปสอบแล้วทำไมไปเที่ยวผับ อืม แล้วตัวเองก็รู้ว่าอายุสิบเจ็ดยังไปเที่ยวผับ อ่า แล้วทำไมผับเขาปล่อยให้เข้าไป อ่า แล้วไปนั่งกินกับพวกพวกกับเพื่อนๆ แล้วชวนกันไปถ่ายรูปกับคนดัง อ้าวเพื่อนๆกลับหมดแล้วตัวเองไม่กลับ แล้วทำไมถึงไม่เดินกลับ อ้าวโอเค อยากจะนั่งใกล้ดาราก็ไม่ว่ากัน นั่งกลับ อ่า จนแล้วจนรอด จนเลิก เลิกงานแล้วเพื่อนเขาก็ชวนกลับ แล้วทำไมถึงไม่กลับทำไมถึงอยากจะไปกับสมรักล่ะ เออทำไมอยากจะไปกับเขา แล้วก็นั่งกระโปรงอะขึ้นรถเครื่องมันลำบากนะ อยากจะถามว่าแล้วขึ้นตามเขาไปทำไม แล้วรู้ไหมว่าเขาจะพาไปไหน อ่ะพอเดินไปปุ๊บ พอไปถึง แล้วก็เดินไปโรงแรม แล้วจะเดินเข้าไปโรงแรมทำไม ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าโรงแรมมันต้องมีอะไร อ่ะ แล้วเข้าไปในห้องเสร็จปุ๊บ อ่ะก็แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าโรงแรมเข้าไปในห้องผู้ชายสองต่อสองมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็รู้ อ่ะ แล้วทำไมเขาได้บังคับไหม เขาได้มัดมือมัดเท้าไว้ไหม เขาก็ได้มัด เขาไม่ได้ทำอะไร เอาแล้วทำไมถึงไม่โทรศัพท์ให้เพื่อนมารับ อ่า แล้วทำไมไม่กลับเอง หรือว่าโทรศัพท์ให้เพื่อนมารับ ทำไม เอาแล้วทีนี้พอติด แล้วทีนี้พอไปถ่ายรูปเขาไปถ่ายรูปเขาเพื่ออะไร ไปถ่ายรูป แล้วก็ไลน์หาเพื่อนว่าย่านย่าน แล้วมันเพื่ออะไร ถ้าเป็นผมนะผมอยากจะถามนะ ถ้าเป็นลูกผมนะผมจะถามอย่างนี้เลยว่าทำไม เอาแล้วไปแจ้งความทำไม แล้วมันมีเวลาที่จะต้องหนีทำไมไม่หนี มันมีเวลาที่จะที่จะต้องไม่เกิดเหตุแบบนี้มี อ่า แล้วในใจคิดอะไร นี่ใจที่อยากจะถาม ถ้าเป็นผมนะ